เอา
มาพ้อเห็ดระโงกขาวเด้อจ้ะ
เห็ดระโงกงามๆเด้อครับ ระโงกขาวครับผม
จูมนี่ฟันไมโครโฟนหน่อย
โอ้ยว่ามันนั่นแนวตีของลงเอา
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
มาพอจุ่มไม้แล้วครับบาทนี่ งาม อ๋อต่อแล้วเด้อครับบาท
เห็ดละโงกนะจ้ะ ละโงกเหลือง
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
ปาดเห็ดงามๆเด้อครับ
สั่นแล้วสั่นแล้ว
โอ้ย
มาพ้อจุ่มใหญ่เนาะจ้ะ
งามคัก
ที่เกียมห้องขับปลาเลย
โอ้ยงามคัก อลังการกว่าหมู่บ้านอยู่ครับ
แม่น
หมู่บ้านนี่ว่ามันเฮ็ดสิเบิดมื้อนี้มาพัดมีละโงกซอแซขึ้นมาครับผม แล้วก็เฮ็ดองนกเนาะน้องเพ็ญ
ก็ แม่นจ้ะเห็ดระโงกเห็ดอ้งนกแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วครับ
แม่นจ้ะมาพ้อกันในวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2568 เด้อจ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่ใหญ่มานำครับผมกว่าอีสานบ้านทุ่งพุ่นเพิ่นหาเห็ดอยู่ทางหลังพุ่นครับ
ผมสวัสดีครับ
โอ้อายใหญ่เด้อครับพี่จิ้มครับ
มาแล้วเด้อ
ครับมาแล้วครับ มาพ้อเห็ดแล้วครับผมตอนนี้ มาแต่เช้าแต่เช้าคือเก่า
เฮ็ดหยังล่ะ
พิกัดไม้ก็อยู่ บ้านสะหอมเด้อครับหมู่ที่7ครับผมตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมมาพ้อเห็ดจุ่มใหญ่ๆอ่ะอีแม่ เอาแต่ผีเลย
ผมแดงขาลายเด้อบ่มนเลย
แดงขาลายบ่อ้าย
แม่น
เอาเก็บเลยครับ
ทางนี้เห็ดระโงกเนาะจ้ะ
โอ้เห็ดผึ้งแดงขาลายออกเลยปลานี่
ออกรอบใหม่บ่อ้าย
ครับปลาบนเด้อครับ งามเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเริ่มเลยครับ
จุ่มแดกแหกมานเด้อจ้ะ
นี่ครับ โอ้บักแม่งเลย
บ่ได้นับตัวหลาย
กระซ่าง
เปื้อนแน่เนาะจ้ะเพราะว่าฝนตกเบิดคืน
ฝนเด้อครับลูกหลานก็ต้องขอโทษขออภัย จังไดก็
ฝนตกเบิดคืนเลยเมื่อคืน
แม่นครับ นะ จุ่มแรกเลยครับจุ่มแรกแหกมันเลย มื้อนี้มาสองตายันผิดหวังอยู่ดอกมื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดหลาย ญาติไปพ้อเฮ็ดหลายนะครับจุ่มแรก
พ้ออีหลีแหละ
พ้อเฮ็ดหลายบ่มีตาใส่ สีใหญ่ ใส่เห็ด
ออกใหม่
เบิ่งเบิ่งเอื้อยเบิ่งเห็ดอีหยัง
นี่ๆๆๆ
โอ้เห็ดผึ้งแดงเด้อครับ ออกใหม่ๆเลยครับผมเอาเก็บเลยอีแม่
ดอกขาลายออกใหม่บ่ม่นเนาะ
ออกมาออกมา
ออกไม้ครับรอบไม้มัน
ไปเบิ่งโฮมนี่อุ๊ยผู้ใดเก็บเห็ดอีหยังสิ
เฮ็ดเพิ่งเขา
ต้นเขาหัวหยอง
ละโงกขาวครับผม
ปาดจุ่มงามๆนะจ๊ะ
จุ่มนี้กำลังออกเนาะ
เอางอกเด้อจ้ะ
อ้งนกใหญ่เด้อครับ หอมหอมครับผมแซ่บแซ่บหวานหวาน
จุ่มงามๆเนาะ
ครับผม ขาหยาแห้งเนาะ
ค่ะ ปาดคู่นี่
จุ่มใหญ่เพิ่นเด้อครับ
จุ่มใหญ่ๆนะจ๊ะ
จุ่มงามๆครับผม
จุ่ม
ปกไว้นำเด้ออีแม่เด้อ
จ้า
ครับ แต่ว่าทุกมือกับปกทุกมือแหล้วครับผม แต่ว่าบ่ได้ถ่าย FC เบิ่งเนาะ ครับ ปกไว้คือเก่า เก็บไปนำปกไปนำครับผม
จุ่มงามๆเด้อจ้ะ
พี่ อีแม่เอ้ย
จ้าไปเที่ยวเลยนะ
จะมันงามคักบาดนี้ ส่งมาแต่เช้าเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ เก็บไว้เออ
ทางหลังก็มีอ้าย
เก็บเลยอู้ย ทางหลังดอกงามเด้อย่างเด้อ
เนี่ย เอ้ยอย่าปาก
ไปแล้ว
พี่ดอกงาม
เก็บเห็ดน้ำหนองเด้ออ้ายเด้อ
เก็บหลุดหนองแล้ววะ
บ่
นี่
แม่นเบิด มาแล้วบาด
ส่งมาหน่อย
นี่เอาดอกใหญ่นะ
ไหนล่ะ
แข็งเลยนี่
นี่บ่ เห็นมันกำลังออกเนาะ
แม่นครับ
ดอก
ดอกงามเนาะ
โอเคเลย
โอเค นี่ดอกนึง นี่
โอ้ยคืองามแต่
งามเนาะ
จุ่ม
งามเนาะ
เอาดอกนี้ก็
ตมมานี่เด้ออีแม่เด้อ
จ้า บู๊ขา
ก็ขอตั้งแต่อัน
นี่หู เป็นไง ดอกนี้อุ้ยนี่อุ้ยนี่ อ๋อ
ลองเฮ็ดก่อน อุ้ย
เสียงรถกำลังมานะจ๊ะ
แม่นครับ
แตก ครับ ย้อนสอนนี่ อะไรอยู่นี่
ได้แข็งดี
แค่บ้านใหม่
ครับผม
เอ้ย
ขายาวเนาะ
จูม
จะเป็นขาวงามครับ
จุ่มใหญ่ๆ ปาดขาดังฉึบเลย เอ้ยจุ่ม แต่จุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ
นี่
ปาดแต่อ่อนซ้อนเนี่ย
นี่ดอกนึง
เฮ้ย
นี่ เปิดเบิ้งจะเข้าหาเห็น เปิดแล้วก็ปิดไว้
ปาดตัว
งามเนาะ
จุ่มเพิ่น พี่หาย สองดอก จุ่มใหญ่ครับ
งามเนาะ
จุ่ม
งามเนาะ ยืนงามเลย ดอกหนึ่งอยู่ไหน ลุกมาเนี่ย โอ้ยมันคือคักเลย
เปิดไปนะเปิดไปนะ จุ่มใหญ่คัก
ผมไปพอ
นี่อากาศติดเลย
นี่ดอก แสบได้เห็ด หวานมีรสหวานด้วยครับ กินหอมคือเห็ดตะไคร้
อะ
เก็บเลยไหม
กำลังออกเนาะจ้ะ
ดอกนึง ปลานี่จะไปเก็บอีกนี่ โอ้ย
กำลังมื่นตา
กำลังงามเนาะ
ตุลู หืม
โอ้ยพ่ออีแม่
อีแม่คุณนะ
เป็นกอเลยบาดนี้
เงาเดียวเนาะจ้ะ
โอ้ย
มาพอจุ่มใหญ่เนาะจ้ะ
หมดเลย
งามคัก
ที่เกียมห้องขับปลาเลย
โอ้ยงามคัก จะเหยียบเด้ออายเอ้ย
<laughs>
เก็บค่อยๆเก็บเบาๆ
ใจเย็นๆ
เก็บงามๆ
มันขึ้น
เก็บขึ้นของเพ่นนี่
เออ
กระตาที่สองเด้อครับ
ปลาจุ่ม
ดอกงามเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
เก็บดอกนั้นก่อน
นี่อู้ดอกไง
ได้ดอกใหญ่
ถอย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 
ถอยเด้อครับ ออกแน่ดุมเลย
ดอกให้รู้
ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ จุ่ม นี่อ้าย
โอ้ดอกงามเนาะ ได้บ่น้องเพ่น
บานแข็งจ้ะ
แข็งเนาะ
เป็นก็ออกลายมือแล้วเนาะจ้ะ
ครับ
บานใหม่เด้อจ้ะ พี่อ้าย งามเนาะ
ขาวดีเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
หน้านวลๆครับผม แซ่บแซ่บหอมหอม กำลังหมุนเลยครับ
จุ่มนี่ กำลังขึ้นหน่อย ดินกำลังแตก บานใหม่ๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ กำลังงางะ
บาน
ปวดท้อง
บดดินเด้อจ้ะ
เฮ็ดบดดินเด้อครับ
แดงขาหลายเนาะจ้ะ
กำลังออกเนาะ
เฮ็ดบดดินเนาะจ้ะ
ครับฝนตกห่ำเด้อครับ
ดอกยังแข็งดีเนาะจ้ะ
ดอกยังดีอยู่ครับ แซ่บแซ่บคือกันเลย หอมหอมครับผม
หลายดอกอยู่ได้อ้าย เห็นบ่
เห็นอยู่
ดอก
ได้บ่น้องเพ่น
บ่ได้จ้ะ ดอกงามๆเด้อจ้ะ
แม่นครับ ระโงกเด้อครับ
เหลืองนะจ้ะ
แม่น
บานสองดอก
เมียบักจองหน่อยด้วยครับ
แม่นบ่
แม่น
ฝนบ่ดีว่าเฮ็ดบ่ออก
ฝนบ่ทันแห้งเนาะ
เห็ดระโงกขาวบานใหม่เด้อจ้ะ
แม่นครับ
บานมันคืนนี่เนาะ เอาไปปิ้งป่น
แกงกระแสบอยู่
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
จุ่มใหญ่เพิ่นอยู่ของปุ่นครับ เหลืองงามๆเนาะน้องเพชร
แม่นจ้ะ
ที่จุ่มใหญ่เลย
โอ้ยเลยจ้ะ เอาเลยเนาะ
เอาตัว
อุ้ยเหลือมครับ
มาขอเฮ็ดบดดินเด้อครับ สามดอก ยัง ใส่ได้อยู่ครับ
เฮ็ดบดดินยังอ่อๆเลยเนาะจ้ะ
งามแฮง
โอ้ย ดอกมันคือแข็งๆเลย
จุ่มงามแฮงครับ
เอาแต่สิเบิดแล้วเนาะอ้ายเนาะ
บ่เบิด ออกไปเรื่อย
ๆยังมีโผล่อยู่
ดอกน้อยดอกใหญ่ไปสั่นครับพี่เอ้าน้องเพื่อนมามา ไปไปไป คุณดอกนึง
ดอกน้อยก็ยังซ่อนขึ้นมาอยู่เด้อจ้ะ เอ้ยดอกแข็งปืดเลย ปุ่น
มา
อยู่ข้างหลัง ดอกเห็ดเนาะ
งาม
งามคัก
ดอกหน่อยดอกหนึ่ง
ใช่ ปาดดอกเห็ด
แกงแสบแกงนัวอยู่เด้อครับ
นี่เอาดอกนี้ก็
เอาเลย แข็งจิ๊ดเนี่ย เก็บเลยไหม
ปาดดอกเห็ด เต็มตาย อ่ะมันได้ปาดอีกแล้ว
ปาดเด้อครับมื้อนี้สิขอใส่คำว่าปวดโพอีกบ่จักคือ
ใส่โลด
ใส่โหลดเพิ่นว่าน้องเพิ่น
คนเคย คนเคย
คนเคยปวดโพ
เนาะ
ไปเอาไปใส่กระตา โอ้ยอยู่เลาะกระตาพุ่นดอกหนึงอีแม่ เก็บเลยนะ หามันแถวนี้นะก่อน
นี่แม่นเบิดอ้าย คอยย่างคอยตอดมา เฮ็ดบดดินก็เอาละมั้ง
เอาตัว แนวกินคือกัน แนวแซ่บ อาหารทิพย์อาหารเทวดา ขอบคุณ FC หลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมขอบพระคุณที่เขามาซอยอยู่ซอยสู้ คนบ้านป่าครับผม เก็บมาเลยอีแม่นะ แม่นเบิดครับมื้อนี้เรียกเห็นง่ายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นต่างสีกันกับใบตองอยู่ ฝนตกห่ำ สีก็สิต่างกันแน่
หลายตัวละ
ลาย แม่นเบิดเบิ่ง
เอา ถุงอยู่รถเด้ออ้ายเด้อ
บ่ไปเอาได้ให้น้องเพ่นดิ
โอ้
น้องเพ่นเจง
มันสิว่าจั่งซั้น
เอากระตาไปไว้เอาถุงมานำเลย เนาะ
เป็นจั่งซั้นแหละคันสิขานกัน
<laughs>
ไปเอาเองดอก
เอ้ยเก็บเห็ดเด้อเอ้ย เห็ด
เก็บเห็ดบดดิน
เอา
แม่นเบิดตัวละ
เห็นเบิด
ลบมาหาตาก่อน
เอา เก็บเก็บเก็บ จงไว้เอื่อยมันน่ะ เก็บเอาตัวนี้ เอาดอก เบิดแล้วบ่
ละโงกขาวดอกหนึ่ง
ละโงกคังอีแม่ กันข้าวกับข้าวจุนพูนตัว เอา
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
เอาพอจุ่มไม่แล้วครับบาทนี่ งาม สัญญาณที่ดีเด้อครับ
แม่นบ่
แม่นแล้วน้องเพื่อนฝนตกแล้วก็เฮ็ดละโงกเหลืองออก
นี่ในเงามัน เบิ่งมาเบิ่ง ส่งมานอยู่หน่อย
แน่น คืองามคักบาด อ๋อ
นี่ก็เห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะ
เห็ดละโงกงามๆเด้อครับ ละโงกขาวครับผม
จูมนี่ปันไมโครโฟนหน่อย
โอ้ยว่ามันนั่นแนวตีของหลวงปู่อยู่วัด อ๋อนี่แม่
โอ้ยอิหยังนอกกัด
กัดก็ได้คือเก่าล่ะซ้ำนั่น ใส่ได้ใส่ได้ เอ้ยมันงามบาดนี่ เห็นดู
แดงขาหลายเนาะจ้ะ
ออกใหม่เด้อครับรอบใหม่เลย อีก2 มือครับผม
แม่นบ่อ้าย
2 มือนี่แน่นอน
อีหลี
อลังการอีกแค่ เห็ดผึ่งแดงขาลายนี่
แม่นบ่
อีก2 วันครับผม นัดให้เลยเพราะว่าฝนตกแหละ ทั้งหน้าอีแม่อีกดอกหนึง
เห็ดบดดินกำลังออกก็มีนะจ๊ะ
ดอกหน่อยเลย
ดอกน้อยก็เอา
บอก บางหันกองไล่ครับผม
เป็นกอเลย
ตาลาย ตาลายหรือกองลายดอกบางหันนี่ ไปเบิ่งเห็ดผึ้งหวานบ่เห็นออกบ่
บ่ทันได้เบิ่ง
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งเนาะ
บ่ ไปเบิ่งที่จะค่ะ
ไปส่องเบิ่งนี่เด้อ
จ้ะ
งามแฮะ <laughs> โอ้ดอกงามแฮะ
สี นี่นี่
ฮะ
นี่ตองเพิ่มอยู่นะ นี่นี่นี่
เอ้ย
บ่ทันผลใบตอง
พ่อได้บายอยู่ตัวนี้
ปาด
ปาดมาพออีกแล้วเด้อครับจุ่มหนึ่ง
จุ่มนะ
พี่ใหญ่เอ้ยมาเด้อมาเก็บเห็ดบดดิน หลายแห้ง
ใช่
<laughs> โอ้ยพี่ นั่นเถาะ
นี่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 
เก็บเลย ได้ล่ะ
นี่
เก็บตีล่ะ
เป็นเล็กน้อยคือป้อนเขาเด็กหน่อย
เอา
อ้ำ
โอ้ยงามครับ
นี่ดอกเห็ดพี่อ้าย นี่ค่ะ
แม่นเบิดเลยครับบัด
องค์นกนะจ๊ะ
นกครับผม นี่น้องเพ่น
โอ้ยเป็นสัน
ใส่ถุง
เป็นสันเลย
โขบเลยเด้อ
ฮะ
โขบเลย
โขบบ่อ้าย กำลังขึ้นก็มีนะจ๊ะ
นี่นี่ปูเลย นี่ ปีตั้งสีให้งาม
แต่อ่อนสอนดิ เป็นเอาก็ได้
กดไว้ทำไม
จูมปื๊ดขา
ขางามครับ
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
แข็งเนาะ
แข็ง บานไหม นี่กูนี่ นั่นดิอ้าย เห็นบ่
เห็น
จูม
งามครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อ สอนแล้วเด้อครับ
จ้ะ ละโงกเหลือง
นี่งามเนาะ
แม่นจ้ะ
ป๊าด เห็ดงามๆเด้อครับ
สั่นแล้ว สั่นแล้ว
ครับผม เวลาฮอดเวลาอวยลงเมือแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ เข้าทุกหม่องทุกไม้ เข้าทุกคมครับผม
นี่ก็โชคหมานคือเก่าเนาะจ้ะ
มื้อนี้อลังการกว่ามื้อวานอยู่ครับ
แม่น
มื้อวานนี่ว่ามันเห็ดสิเบิด มื้อนี้มาพัดมีละโงกซอแซขึ้นมาครับผม แล้วก็เห็ดองนกเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ เห็ดละโงก เห็ดองนก แล้วก็เห็ดบดดินเนาะจ้ะ
อู้ย งามแฮงเห็ดนี่
หมานกว่ามื้อวานเนาะจ้ะ
มื้อวานนี้อยากเป็นเห็ดอันนี้แน่ครับผม มื้อนี้งามงามเนาะ
แม่น ถ้าลุ้นอีกมื้ออื่นเนาะจ้ะ
ครับผม
ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดแน่เนาะจ้ะ
ครับ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามาซอยอยู่ซอยสู้คนบ้านป่าครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม สำหรับมื้อนี้กะอำลาพาจากแล้วครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ